ได้มาแล้วเด้อหนึ่งตัวพี่น้อง หนึ่งตัวหนึ่งตัว อยู่พุ่นก็มีติ อยู่หม่องพ่อดำเด้ หาถุงมาใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย ได้แล้ว
อันนี้ถุง
ได้แล้ว ได้แล้ว มีติพี่ไหลอยู่ไส ฮะ มันไปรถดำติ มีรถปลาโนดค่าติ
เขาว่าไงโนดใส่หน่อยแท้ แล้วว่าเขาแล่นหนีเนาะ อันแม่พ่อข้าเอาปลาไหล รถดำแล่นหนี
ญาติจะไม่ได้ไปติ เดี๋ยวนะ จับปลาไหลใส่ถุงก่อน หาโนดโคแดงฝนก็จะตกเด้อ ฝนมาแล้วนะ ได้ไปหนึ่งตัว จะมีหลายตัวเด้ แต่ฝนตกแล้ว โอ้ มีหินมาลูกพี่ ก็ดึงรถลงมาจักหน่อยนะลูกพี่ ขึ้นสุดลงสุดด้วยแบบนี้นะ สุดยังไงดิ นู่นแหละ ดินติดกระบะอย่างดีเลยดิ ติดกระบะบ่ลูกพี่ ทำไมมันทำแรงแท้ แกต้องเจาะให้น้ำมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ เพราะน้ำมันออกเลยพี่น้อง เจาะเป็นของมัน ขุดไปมื้อเช้าเลยนี่ มื้อเช้า มื้อวานนี่ มันขุดมื้อเช้านี่ น้ำออกเริ่มเต็มแล้ว น้ำใสอย่างใสเลยเด้ ไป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  รอดักปลาไหลเลยพี่น้อง ไม่ใช่รออะไร นู่น ดูผู้รับเหมา ดูผู้รับเหมาเลยพี่น้องเอ้ย ผู้รับเหมารายใหญ่อยู่เด้ ผู้รับเหมารายใหญ่อยู่ ดูมางัวเขาคอกแล้ว งัวย่านผู้รับเหมามาแล้ว แต่คุณปู่แกไม่กลัวผู้รับเหมาเด้อ น้ำออกอีกไหมลูกพี่ แกขุดดักน้ำเป็นหลุมเป็นหลุมเลย เพื่อจะสิน้ำมาเก็บทีหลัง ป๋าลงมาทำไมป๋า ผู้รับต่อ ผู้รับเหมาขึ้นมาแล้ว ผู้รับเหมาขึ้นมาแล้ว ไป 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 ไปลูกพี่ไป นี่จะหาแนวง่อยสิ มันต้องอยู่ที่โล่งเลยพี่น้องเด้อ จะเข้าโล่งไม่ได้เลย ไปต่อลูกพี่ ง่อยงาไม้ดิ ย่านอยู่ติเจ้า ติดกระบะมาบ่ได้แล้ว ดึงรถลงมาก่อนพี่เจ้า โอ้ คือเม็ดใหญ่แท้บาดนี่ คือเม็ดใหญ่แท้เนาะบาดนี่ คือเม็ดใหญ่แท้บาดนี่
มาทางบ้านเฮา
เอาอีหลีได้นี่เนาะ
นะ พวกนี้แบบเดี๋ยวก็เห็นมา
เอาอีหลีได้ บ่เซาบ่ลูกพี่ เอาอีหลีได้นี่ ติดกระบะแล้วดินก็ได้มันบ่
ครับ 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 ใช่ค่ะ มันขึ้นมานั่งสิ เขาจะหัวกับตัวว่าเปียกอยู่ที่
หาปลาไหลก็ได้ลูกพี่
ถ้าฝนตกแห้ง
โอ้ ฝนไง เอาอีหลีตัวนี้ พอก่อนไหมลูกพี่ รถดำเขาไม่วิ่งแล้วเด้อ
ติดแล้ว ติดไม่ได้แล้ว
ติดกระบะ ป๋าหนวดหนีแล้ว <laughs> ป๋าหนวดเห็นทางเมือแล้ว ไปแล้ว ผมบ่อยู่แล้ว อยู่บ่ได้แล้ว แล้วว่า ค่ำกว่านี้ออกบ่ได้แท้ นาน นาน
ตกแดดไม่ได้หรอก
เออ ไปบ่ได้แล้ว โอ้ โอ้ ตกแรงอยู่เด้อพี่น้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
เออ ไปไหมป๋า ไปไหมเฮา ไปไหมเฮา โอ้ ฝนตกเลยเด้อพี่น้อง เข้าร่มดีกว่าเด้อ ตกหนักจริงๆ โอ้ เออ กำลังมันเลยเด้อ ไป ไป หนีฝนกันบักอย่างใหญ่เลย <laughs> เออ ไปไหน ป๋าโนดก็ขึ้นไม่ได้ด้วยนู่น ป๋าโนดก็ไปไม่ได้ เอา ไป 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 เออ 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 ไป ไป ป๋าโนดไปติดที่ไหนอีก ตกแรงเลยพี่น้อง อ่ะ จบเพียงนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ กับออมสินออนทัวร์ แล้วคลิปนี้สวัสดีครับ กระติกน้ำผมอยู่ไหนไม่รู้เด้อ ไปแล้ว